สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้ผมพาทุกท่านมารีวิวเจ้าโต๊ะอเนกประสงค์นะครับครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้รับของมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรหัส A ตอง A นะครับของ Top Sun นะครับประมาณนี้เพิ่งได้รับของเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันว่ามันเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่ามันเป็นโต๊ะที่สามารถที่จะเอาไปปิกนิกในกรณีที่เราออกนอกพื้นที่ได้นะครับ นะอันนี้ขนาด 22 คูณ 15.5 แล้วก็คูณ 68 เซนติเมตรนะครับ น่าจะความสูงน่าจะประมาณ 68 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้าง ความยาวนะครับ กว้างน่าจะอยู่ประมาณ 15 ยาวน่าจะประมาณ 22 นะครับเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมกัน หลังจากที่เราแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวถุงสีดำออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ก็เรายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนะ เป็นห่อแบบนี้เลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นพร้อมกันกับท่านผู้ชมนะครับ เป็นครั้งแรกพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลย เอาไปแกะดู โอเคครับ เมื่อเราแกะออกมาจากถุงแล้วนะครับ ที่เราได้นะครับ ที่เขา ส่งมาก็จะเป็นในส่วนของเจ้าพวกโครงเหล็กต่างๆ ขาพับต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ท่อนเหล็กอีก 4 ท่อนนะ นี่น่าจะเป็นการยึดสกรูด้วยนะครับ เพราะว่ามีรู ให้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าเป็น แผ่นไม้พลาสติกนะครับ เห็นไหม เป็นแผ่นพลาสติก แต่ว่าทำเป็นลายไม้นะครับ เพื่อจะให้เกิดความสวยงาม เดี๋ยวเราไปประกอบพร้อมกัน นี่ครับ มันก็มีอยู่ 3-4 อย่าง ส่วนในเรื่องของ สกรูเขาไม่ได้แถมมาให้ด้วยนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้สกรูนะ เพราะว่ามีแค่ท่อนเหล็กกับไม้ ในกล่องก็หมดละ ไม่มีอะไร โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาประกอบนะครับ อย่างที่ผมบอกครับก็คือเขาแถมมาแค่เจ้าตัว 3 ชุดนี้นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวขาและโครง นะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นท่อนเหล็ก 4 ท่อนนะครับ มีรูสกรูมาให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีสกรูแถมมานะครับ ความสั้นความยาวก็ต่างกันนะครับท่านผู้ชม ท่อนยาวนะครับ2ท่อนสั้น2นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวแผ่นไม้นะครับ ที่เป็น พลาสติกนะครับ แต่ว่าเขาทำเป็นลายไม้มาเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 แผ่นนะครับ มีอยู่10คู่ เนี่ย ตัวนี้ในราคาที่เขาจัดโปรอยู่นะครับ200กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ เมื่อแกะออกมาเสร็จแล้วปั๊บนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ โต๊ะนะครับ หรือแพ นะครับ ไว้วางด้านบนนะครับ ของเจ้าตัว โต๊ะนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงาม เอาไปปิกนิก หรือว่าเอาไป ออกนอกสถานที่อย่างเงี้ยนะครับ สบาย เวลาเก็บก็ง่ายนะครับ เวลาเก็บก็ง่ายด้วย เก็บเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ยัดใส่ถุงนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ทีนี้ว่ามันทำยังไง ไม่น่าจะได้ประกอบอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น เหมือนกับโครงสำเร็จรูปให้แล้วนะครับ แล้วก็ ดึงออกนี้ครับ อ๋อ นี่ครับ แบบนี้ ต้องการความสูงความต่ำนะครับ ปรับได้ คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเปรียบเสมือนกับตัวคานที่อยู่ด้านบนนะครับ เขาจะมีหูล็อกไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ หูล็อกก็คือเป็น3จุดนะครับ ซึ่งเหล็กเขาให้มา2ท่อนก็คือให้เรามาต่อกัน นะครับ เมื่อต่อกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้หูล็อกพวกนี้มันจะไปลงร่องกับตัวที่เรา เนี่ยครับ ที่เขาจัดไว้ให้นี่พอดี ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันมีเจ้าตัวไอ้หูล็อกมันนี้ให้ด้วย ก็จะทำให้เจ้าตัวโต๊ะของเรา แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างนิดนึง โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ความสูงความต่ำนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้ สุดท้ายเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวเกาะกับตัวราวเหล็กนะครับ เราต้องการอยากจะได้ ขนาดไหนเราก็เลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเลื่อนได้ เราอยากได้แบบไหน โอเค มันเหมือนกับโต๊ะ DIY เลื่อนมาให้ก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ ความยาวอย่างที่บอกนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 68 เซน ความกว้างอยู่ที่ 16 นะครับ แล้วก็สูง 22 จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ มาดูวิธีการเก็บนะครับ วิธีการเก็บก็เมื่อกี้นะครับ เราขึ้นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอามานี่มาใส่นะครับ แต่เวลาเก็บเราต้องเก็บจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ก็คือถอดตรงนี้ออกนะครับ ถอดออกให้ทั้ง 6 ตัวที่มันทำการประกอบไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราจับแล้วก็ดันขึ้นนะครับ มันก็จะโค้งนะครับ ขึ้นไปทับกับตัวเก่านะครับ แบบนี้ สุดท้ายนะครับ ก็พับเก็บลงนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้มันก็จะมีถุงตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย แบบนี้ ก็ยัดเข้าไปในถุง นี่ครับ ก็ดันออกจากรูตรงนี้ แล้วก็พับเก็บ เก็บ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ให้เราจับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้แล้วก็ดันเข้านะครับ ทางออกเนี่ยนะครับ จับนี้ดันเข้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ยัดเข้าถุง โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้เหล็กสี่ท่อนเสียบเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถพกพาไปไหนได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าโต๊ะอเนกประสงค์นะครับ ที่ผมพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับออกไปนอกสถานที่นะครับ ไม่อยากพกโต๊ะใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถใช้โต๊ะพวกนี้นะครับ เป็นการประหยัดพื้นที่แล้วก็ขนย้ายได้สะดวก พร้อมกับความสวยงามก็เป็นลายไม้อย่างสวยงามได้เลยนะครับ ของท็อปซันนะครับ ตัวนี้ในราคาแค่ 200 กว่าบาทนะครับ หรือ 3 แบงค์แดงมีทอนนะครับ 3 แบงค์แดงมีทอน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความกว้างนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 22 เอ้ย 16.5 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 22 เซนนะครับ ส่วนความยาวของเจ้าโต๊ะเนี่ยอยู่ที่ 68 เซนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.